สวัสดียามเช้าอากาศสดใสนะครับ วันนี้อากาศอบอุ่นแล้วนะครับภาคอีสานของเราอากาศอบอุ่นแล้วนะครับผม ขออนุญาตด้วยนะครับนำเสนอด้วยนะครับช่องพังแป็บซี่นะฮะกับน้องอ้อมนะครับ ตอนนี้พาพี่แป๊บซี่นะครับแป๊บซี่เข้าโครงการพามาเดินออกกำลังกายมาถูต้นไม้ คลายเครียดคลายกังวล ก็มากินใบไม้ไผ่ใบต้นหญ้าด้วยนะครับ นี่แปลงยาของยายแป๊บซี่นะครับติดกับน้ำประปาครับ กว้างไม่เต็มไร่เลยนะครับ จับสลากก็ได้ ไม่ค่อยเยอะนะครับ ก็ไม่เป็นไรแล้วแต่ดวงแล้วแต่โชคแล้วแต่วาสนา นี่ก็แปลงยา คุณแม่พลายบัวบาน มีต้นหญ้าด้วยนะครับดู มีต้นหญ้าด้วย ฝนตกก็ได้กินเลยของเรานะครับดู โอ้โห ไม่รู้ว่า เจ้าของเก่าไปกี่ปีแล้วนะครับผม ต้นหญ้าเต็มเลย ต้นหญ้าช้างไม่กินนะครับ โหเต็ม ต้องปลูกใหม่หมดเลยนะครับ ของแม่ไพบัวบาน ครึ่งกว่าเลยนะครับที่เกิด ฝนตกมาย่อยเจาะเจาะได้กินเลย
ดีใจ ได้เดิน ยายแท็กซี่ยายแท็กซี่ดีใจ
หาตัวน้องเยอะหาตัวน้องโมตัวเดิมตรายโม มานี่หาเรียกไป พี่มามา นี่เร็ว มา เตมา มาเร็ว มา มานี่ มา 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 ความสุขมามา เบนเบนเบนเฮมา นี่ป่าหญ้าของยายแป๊บซี่นะครับ มา โอ้โห หกมากเลย ต้นไม้สองต้นนี่ต้นหญ้านะครับ ต้นหญ้าเลือกขนาดนี้นะครับ <laughs> ต้นหญ้า ดูของไผ่บัวบานเนี่ยโอ้โห ฝนตกมาได้กินเลย โอ้ขอขอโชคชะตาวาสนาแตกต่างกันมากเลย ไปไหนยาย ไปถูต้นไม้อีกแล้วครับ เดี๋ยวหาเครื่องมาตัดนะครับ ทำไมหมดเลยครับดู หาเครื่องมาตัด ก็กราบขอบคุณคุณแม่ด้วยนะครับที่ติดตามและเมตตาผลไม้นะครับช่องพังแป็บซี่นะครับ จากช่อง YouTube จากช่อง TikTok นะก็กราบขอบพระคุณด้วยนะครับ ขอให้ท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับร่ำรวยเงินทองนะครับ คิดสิ่งใดขอให้สมมาตรปรารถนานะครับ การเงินการทองไหลมาเทมาท่วมท้นเลยนะครับ อย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าจน ขอให้รวยขอให้โชคดีทุกท่านเลยนะครับผม ถอยไปถอยมา ถอย พาพี่แป็บซี่มาเที่ยวดู สวนหญ้าอนาคตจะได้ปลูก ครับตรงนี้แหละ สวนหญ้าคุณยายแป็บซี่ ถอย ไปกินต้นข่อยกินต้นข่อยเบิ้ง นี่ต้นข่อยมีบอ ต้นข่อยก็ว่าต้นข่อยเบนมามา มาไป กลับบ้านแล้วมีมีกินแล้วกลับบ้านแล้ว มา ถอยมาถอยถอยถอย โอ้ มา ถอยขี่ถอยมา มันสีเดชไปหา กลับบ้านเลยอยู่แค่นี้แหละ มาเดอะมูจ้ะ
ถอยมามา
มามา
มา
มา มาเร็วมาเร็วมาเร็วกลับบ้านเร็ว มา มา
เออเบนมาสิถอยมา ถอย ถอยสิถอย ถอยยายเป็นตัวเตะ
มา
ถอยมา
ซีสมาตรสันมา
ไอ้คนสมาร์ท
นี่ต้นหญ้าเดินหาต้นหญ้ากิน ยายเข้าไปหน้ากลองที่ตอนจบนะ เข้าไปหน้าแป็บซี่แล้วหันหน้ามันดิ เนาะ เอ๊ะเออ เออ หนูโตบิดขมุกตเราด้วยก็เยี่ยได้เย่ คุณยายเดินไปหาแป็บซี่แล้วนะครับ
เย้
ได้
อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยไหมเนี่ยอร่อยไหมพี่อร่อยไหม ไหนหาหาให้
มีการหาเหาให้คุณยายด้วยนะครับ ท้ายนี้ขอให้คุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับอวยพรอีกครั้งหนึ่งขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุข ความเจริญนะครับร่ำรวยเงินทองนะครับ บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง ทุกท่านด้วยนะครับ เดินทางไปตำบลใด อำเภอใดจังหวัดใดก็กลับบ้านปลอดภัยคลาดแคล้วไปอันตรายทั้งปวง ขอให้มีโชค ขอให้มีลาภขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ด้วยนะครับร่ำรวยเงินทอง ทุกอย่างเลยนะกิจการขอให้เจริญเจริญรุ่งเรือง มีเงินไหลมาเทมานะครับท่วมท้นเลยนะครับ อายุมั่นขวัญยืนนะครับหมื่นปีพันปีนะครับผม